จะหาเจอไหมฮะ
ดูสิครับสายันจะทำได้หรือไม่ สายันตัดสินใจ ลองคอนควายเข้าไปดู
เกาหาป้ามึงเหรอ
กางเกงมันเป้าแตกอ่ะ
ตรงนี้
เอามึงก็บอกที่ นี่คิดอะไรกับกูนะกูน้องมึงนะ
รอแล้ว
หาย จับปุ๊บพังอาดปั๊บ
ดูสิครับว่าสายันจะหาฉลากเจอหรือไม่ นี่ เจอแล้วเปลี่ยนอัน
โชคดีพระราชบุตรเขย ไปแล้ว
เฮ้ย ฟ้าสางแล้ว ยังอยู่โธ่ ด้วยความรอบคอบ อยู่ ไปไม่ได้ต้องรีบไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้วต้องไป